ไม่ไม่อะไรก็ เอาไว้ล่าแทนเอามาดิอยากอยากเจออยู่
ไว้ลาเหรอ
เวลาไหนเนี่ย
ขึ้นลาหรือเปล่า
มีโปรโตซัก
ขึ้นรา
นี่นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้
แจ็คพอต
ยู อาร์ แอล ใน live stream นิดนึงนะ เป็น ยู อาร์แอล Webboard
ฟอร์มสลีปแล้ว
Webboard ตรงที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปสมัคร
นี่นะเอา
สำหรับอาทิตย์หน้า
น้องแจ็คพอตคนนี้นะ ตัวเราเอาน้องแจ็คนักแจ็คพอต
แจ็ค แจ็คพอต แจ็คพอตนี่ใครเอ่ย
น้องแจ็ค นักแจ็คพอต
ไม่
แจ็คพอตแจ็คพอต
ขอขอตรงนี้ก่อนแป๊บนึง ขอตรงนี้ ขอพูดตรงนี้ก่อนนิดนึงฮะ ก็คือผมจะเอาลิงก์ Webboard ให้ แล้วก็คงจะจัดกันทุกอาทิตย์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็คือรายการนี้เนี่ย ก็คือ TeSS Thai Esport Streamer เป็นรายการที่ชื่อว่าอะไรนะ Starcraft สอง Player Analysis นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการตั้ง sub forum ตรงนี้แล้วก็จะรับสมัครผู้เล่นเข้ามาเล่นทุกอาทิตย์ประมาณอาทิตย์ละหกคน เพื่อนๆก็เข้าไปที่ Webboard ที่ผมได้โพสต์ไปใน live stream นะครับ แล้วก็ ลองเข้าไปสมัครดูเดี๋ยวผมจะทำการ ทำ sub forum สำหรับรายการนี้ขึ้นมาให้เพื่อนๆเข้าไปโพสต์พูดคุยกันเกี่ยวกับรายการนี้นะครับ เวลาแบบเพื่อนๆอยากได้อะไรใหม่ๆ
อยากครับ
อยากถามคำถามอะไร เพื่อที่จะให้เราเรามา recap ในอาทิตย์ต่อไป เราก็จะรวบรวมคำถาม ของทุกคนด้วย แล้วก็เอามาตอบกันต้นรายการของทุกอาทิตย์ นะ อย่างเงี้ยจะได้ดีแล้วก็จะจับประเด็นหลักๆมาพูดคุยกันใน รายการด้วย แล้วก็จะรับสมัครจากอ่า
อืม
forum นี้นะครับ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีกระทู้ขึ้นมาเรื่อยๆ เดี๋ยวต้องทำ sub forum ขึ้นมาก่อนนะครับ เป็นของอ่ารายการนี้นะฮะ
แจ็คพอตนี่ไงเคยมาออฟไลน์ G View
เหรอเคยมาด้วยเหรอ
เคยมาครั้ง
เคยมาหนึ่ง
แล้ว
แรก
ครั้ง
มาครั้งแรกมาครั้งแรก
เราเขารอบไหม
ก็ตกรอบ
อืม
เขาไปกินนี่กับเราด้วยพี่ บี เค ร้านนั้นจำได้เปล่า
เหรอ
เออที่เขาผอมๆแต่ชื่อสีขาวๆหน่อย
เหรอ
มั้ง
พี่จำไม่ได้
เสื้อสีขาวๆหน่อยจะว่าเขาว่าไม่ใช่โฟมสังผงซักฟอกว่างั้นสีไม่ค่อยขาว
เอ้า เกี่ยวอะไร
อ่านี่เรามาโฟกัสทีมไหนเอ่ย
เอ่อซิกมาซิกมา
โอ้ยซิกมาทำอะไรกัน
ตื่น
เมื่อกี้
ทำไม
เต้น
ซิกมาเกิดการเอ่อ micro drone ประมาณแปดครั้งติดต่อกันนะทำให้ไม่เก็บแร่สักที
ปั๊ม เอ พี เอ็ม ปั๊ม เอ พี เอ็ม ไม่มีอะไร ไม่มีผลมาก
อืม
เออซิกมา
แบบนี้นี่แอร์ค่อนข้างจะได้เปรียบเพราะว่าฐานค่อนข้างใกล้กันมากครับแต่ถ้าเป็นการ เอ่อเดินทัพ พื้นดินนี่ก็ไกลพอสมควรเลย
ต้องเป็นคนที่
ส่วนมากเขาทำลายหินกันนะ ทำลายหินตรงกลางกัน
ใช่แต่การทำลายหินก็คือเหมือนกับซื้อเวลาให้ผู้ต่อสู้ได้ป้องกันนะ ในความคิดผมนะถ้าจะ mass unit ภาคพื้น
ไอแท็กเร็วนะ
เพื่อจะโจมตีใช่
อ๋อ
ยกเว้นโปรตอนนะจะไม่มีปัญหาเรื่องระยะทาง
อืม
สี่เกตอะไรอย่างเงี้ยไม่จะไม่มีปัญหาอะไร
ทำไมโวยวายสี่ gate ช้าแล้วเดี๋ยวนี้ทำอะไรไม่ได้
อิมบา
อิงบาอะไร
บาคิว
สี่เกตอิมบา
ซีเกมขี้หมูขี้หมาไปแล้ว
แจ็คพอตสเกลค่อนข้างเร็วครับ
เขาว่า Zergling รัดไง
แต่ ใช่ใช่เพราะเป็นเพราะว่าค่อนข้างจะเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะในแมตช์ที่เกิดสองเอ่อสองคนนะครับแมตช์สองคนนี้คือ ถ้าเป็นหกภูก็แบบเดินไปได้เลย รู้ว่าต่อสู้อยู่ตรงไหน
เอ๊ะ การวางวอลอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
ถูกแล้ว
ดีปะ
ถูกแล้วดีแล้ว
หรอแล้วเกิดเอาอะไรมาปิดอ่ะ
แล้วก็วางไพแล้วแล้ววาง pylon อีกอันนึงไว้บนไว้บน gateway แล้วทางซ้ายก็สร้างอีกนั่นอีกอันหนึ่งพอดี
อ๋อเขาวางอย่างไรเขาวางอย่างนี้เหรอ
เออแล้วก็ตรงเห็น pylon มุมล่างป่ะเอา pylon ไปซ้อนอีกอันหนึ่งจะได้ชน
อ่า
baneling ชนไม่ได้ เนี่ย pylon
อ๋อ
pylon อันนี้ผิดที่จริง
คือ
pylon เนี้ยต้องไปสร้างข้างบน gateway
คืออย่างนี้พีทไอ้ตรงนี้มัน
ถ้าสร้าง
แรมมันค่อนข้างจะใหญ่ไง
อ่า
มันทำไมต้องใช้ pylon ในการบล็อกด้วย ไม่ไม่มี
เนี่ย
อ๋อ
อะไรหรอก
ตรงเนี้ยมันไม่ตรงเนี้ยไม่ได้แล้วตรงเนี้ยเบี้ยวแล้วเดี๋ยววันหลังเดี๋ยววันหลังสร้างให้ดูพีท
อืม
โอเค
คือ pylon ล่างสุดหนึ่งอันใช่ป่ะแล้วขยับมาเป็น gateway ถูกป่ะแล้วข้างบน gateway ก็ pylon อีกอันหนึ่งแล้วทางซ้าย pylon ของ gate ทางซ้ายของ pylon ใหม่อ่ะก็สร้าง cybernetic แล้วมันจะเหลือช่องหนึ่งช่อง zealot พอดี
Zerg ไม่มีการเก็บแก๊สนะครับตอนนี้ปั๊มโดนเรื่อย
โอ้
เก็บแล้วได้ยินแล้วกูได้ยินกูเก็บแล้ว
ๆเออทำไมแปลก
ผมว่าเขาไม่ได้ยินหรอกพี่มันแค่พอดี
หลายหลายครั้งแล้วนะที่พอพูดปุ๊บเขาก็ทำปั๊บเลย
ตรงนี้นี่
คือคือเขาเชื่อเลยอาชอนในคนอื่นพูดกูแบบไม่สนใจฟังเสียงเลยอาชอนพูดอย่างเดียว
อ่า
โอ้ผมผมชอบมากเลยอ่ะไอการเอาขโมยแก๊สหนึ่งแก๊สของโพทอสเนี่ยโพทอสจะโมโหมากทำอะไรไม่ได้
เออจริงๆหงุดหงิดจริงๆน่าเบื่อมากแล้วก็บัดซบมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเรามาดู
อืม
Zerg กันสิไปดูอะไรพอตอส
ก็ Zerg ทำถูกไง
เออก็เซิร์ชสร้างแก๊สไง
แก Zerg แกในบ้านโบโตทำถูกมืออะไรเนี่ยฮะคุณธนพล
อืมธนพร
รู้สึก
ธนพร
เย็นจังเลย
ธนพรนี่ไม่ได้เลย
ทำไมมันกระโดนลุมเลยวะ หาเจอแลนด์มาอีกคนดิไม่ไหวแล้ว
ไม่โบโตเลยเลนไม่เกี่ยวกับโบโตความเกลียดส่วนตัว
อืม
คือตอนนี้จริงๆนะ Zerg นะถ้ารู้ว่าเขาไปต่อยคือเราไปสร้างแก๊สปุ๊บอะสิ่งที่ Zerg ควรทำปุ๊บอะคือต้อง
สี่เกต
เอา Zerg Zergling อะไม่ Zergling ไปหน้าบ้านไปกดดันเลยให้ให้เขาไป
โอ้
ให้เขาไปต่อยแก๊สเราไม่ได้
โอ้แจ็คพอตเล่นอย่างนี้
ตรง
นี่เป็นเกมล่าสุดที่ผมเพิ่งเล่นกับคนหนึ่งมาเลยเนี่ย Grandmaster เนี่ยท่าเดียวกันเลย เป๊ะเลยเนี่ย
คือคือจะบอกว่า Zerg ควรจะ scout
ใช่ข้างบนด้วย
ใช่ใช่ scout ให้ทั่ว
คือ เอา หลอด หลอดหลอดไปไปอยู่ด้านบนนะจ๊ะไม่ใช่เอาหลอดไปอยู่ตรงนั้น
ลองไปดู history ได้เลยนะผมทำท่าเดียวกันเป๊ะเลยอย่างนี้เลย
อืม คือแบบนี้ Overlord สามารถใช้ได้ ค่อนข้างประสิทธิภาพเยอะมาก
แล้วเขาออกไอ้นี่ทำไมวะ
อืม
Evolution Comber
เออไอ้นี่ไงกัน Dark
ดาร์กดาร์กเขาเล่นผมว่าเขาเพิ่งมีจุฬา
รีบไปหรือเปล่า
แต่ถามว่าเร็วไปไหมเร็วไปใช่
อ้ายตายหมด Stalker พีหลอดตายหมด
ไม่แล้ว ไม่ไม่แล้วประเด็นเรื่องของเรื่องคือก็รู้อยู่แล้วว่าเราได้แก้เขาด้านบนถูกป่ะยังไง dark ไม่ได้อยู่แล้ว
ตอนนี้เป็นปัญหาสลับ Zerg เลยทีเดียว
ไมโครดีๆสู้ได้หนู
ไม่ได้ครับ
ไปออก ไปออกรถเร็ว
unit ตอนนี้สู้กันไม่ได้
ไปออกรถเร็ว
นี่ ว่า Stalker รอดอ่ะ
คือตอนนี้
เฮ้ย ผิดแล้ว
Zerg ควรจะอัปเกรด speedling ได้แล้ว
เติมเงินหมดแล้ว
อืม เอ้ย queen ถอยซี่อ้าวเชียร์ซะงั้น
โอ้โ
คือตอน
เจ็บครับเจ็บเจอรัสอย่าง
ห
เออคือตอนเนี้ย
นี้
ตอนเนี้ย Zerg ที่ต้องทำคือต้องทิ้งบ้านหลักบ้านรองแล้วอ่ะแล้วบ้านหลักต้อง mass mass spire แล้วอ่ะ
อืมใช่
อืม
ไม่งั้น
เพื่อเอาชีวิตรอดก่อน
คือ คือต้องเอารอดไว้ก่อนไม่ใช่ว่าจะเฮ้ยจะทำยังไงไม่ไม่ไม่ได้ละ
อืม หลุดหมด ซีลอดแข็งแกร่งมาก
ใช่ครับ
แต่โง่มากเวลาสู้รถ
spy นี่รู้สึกว่า ผมคิดว่าห่วยนะ
spire ไม่เก่งเลย
อืมใช่
spire จะก็จะ
จีจี
Queen heal อ่ะ
ต้อง
จังหวะพลาด
จีจี
ต้องประมาณว่าเป็น
เลยครับ
combo
พูดถึงเกมเมื่อกี้จังหวะพลาดว่าทำไมซิกมาถึงโดนอย่างนั้น
เป็น combo ไม่ scout ครับ
ต้องสเกลครับ
แล้วก็แล้วก็ Zergling ไม่อัปเกรด
คือบอกก่อนนะในมุมมอง Protoss ถ้า Protoss โดนแก๊สอย่างเงี้ยความเป็นไปได้สูงที่ออกสี่ gate all in เยอะมาก
อืมใช่เพราะหงุดหงิดโมโห
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับหงุดหงิดโอ้
อย่าใช้อารมณ์สิ
เออเกี่ยวกับว่าเออมันมีความน่าจะเป็นเฮ้ยไม่ต้องรีบก็เหมือนเธอเธอ Terran โดนแก๊สอะจะออก tech ทำไมอะถูกปะก็ออก
อืม
สามแหลกหรือไม่ก็ออก command ไปดีกว่าถูกปะล่ะ
ที่ผมสารภาพไปนะจริงๆผมจะเล่นท่านี้กับพี่จามอีกทีนะเนี่ย เอามาทำซะงั้นกูหมดมุกเลยเนี่ยทำไงดีวะสแคป
แก
Dark ไง Dark โคยเลมีเยอะแยะ
นี่พูดพูดจริงนะเนี่ยว่าแบบเจอแน่พี่จำท่านี้แน่ๆอะไรวะมาเล่นท่าเดียวกับกูเลย ไม่เล่นแล้วทำไงดีวะแพ้เลย
โอเคครับก็จบกันไปแล้วหกคู่นะครับ เดี๋ยวก็จะมีคู่โบนัสเป็นคู่ระหว่าง MiTHJump เจอกับ GviewToONaC ในงานของ TeSS นะครับผม แล้วก็ ยังไงเนี่ย เราต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ร่วมสนุกในวันนี้ด้วยนะ ใช่ไหม
บีโอ
มี
บี โอ สามใช่ไหม
ใครบ้าง
บี โอ สาม
เดียวสามมีใครบ้างปะ
ได้แล้ว
วันนี้มีใครบ้างมี
โอเค
ไอ ซี ยู เอ็กซ์
ก็ขอขอบคุณผู้เล่นทั้งหกคน
ก็มี
ทั้ง ไอ ซี ยู เอ็กซ์ ทั้ง Sigma ซุนวูฟอร์ม อิมบาคิว แล้วก็เอ่อใครวะ
ซาซ่าบีออส
พาซ่า วีออส ใช่ทั้งหกคนนี้ด้วย
ก็จะ คนไทย
แล้วก็ต้องขอขอบคุณ
คือ
สปอนเซอร์
พูดถึง Zerg เมื่อกี้
สปอนเซอร์ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อน สปอนเซอร์ใครตัวกูเอง
โอเคโอเค
<laughs> ไม่มี ไม่ใช่
สปอนเซอร์
ต้องขอขอบคุณ ผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ที่ทำให้รายการครั้งเนี้ย มีคนชมขึ้นร้อยเลยนะ วันนี้ขึ้นร้อยเลยนะ อย่าทำเป็นเล่นไป ก็ก็ไม่ได้ขึ้นร้อยมานานแล้ว
เหรอ
แต่ก็วันนี้ก็ขึ้นร้อยแล้ว แล้วยังไงเนี่ย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ยังมีอีกอยู่ดีนะฮะ เราก็ต้องทำกันทุกอาทิตย์นะฮะ ก็ทุกวันพุธครับ สองทุ่มนะครับ พบกับผม MiTHJump NeoRedArchon แล้วก็ GviewToONaC นะครับ แล้วก็ในวันอื่นเนี่ยก็อาจจะมีรายการเพิ่มก็ต้องดูกันที่ว่าผู้เล่นคนไหนว่างวันไหน เราอาจจะทำประมาณ สองทุ่มทุกวันนะครับ กับช่อง ThaiStreamer เนี่ยก็จะรวมกันเป็นช่องเดียวแล้ว ไม่ถามคนอื่นเลย ไม่ถามความคิดคนอื่นเลย เราตัวเองเป็นใหญ่นะฮะ ทูแน็กยังไม่ได้ตกลง NeoRedArchon ยังไม่ตกลง แต่ผมบังคับเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ว่าไงมีอะไรจะพูดกับเพื่อนๆอีกไหมครับ ทั้งสามคน
ไม่มี
ง่วงนอนเหรอ
ทำไม
เออง่วงจริง ง่วงนอนรู้ได้ไงวะพี่
โอ้ยหาวซะดังขนาดนั้นให้ตายเถอะ
มา แดก แดกมา
โอเค
เออ
แล้วอย่างนี้จะมีแรงสู้จำไหม
ต้อง
เดี๋ยวงี้เดี๋ยวขอตัดตัด
นั่นดิ
โอเค
cutscene ตรง
เนี่ย
เอาเอาสกาย
นี้ตัด cutscene ตรงนี้ ตัด cutscene ตรงนี้นิดนึง ผมจะได้ตัดใน YouTube ถูก โอเคนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
มีแมปมีแมปอะไรบ้างวะ มีแมปอะไรบ้าง
GviewToONaC vs MiTHJump
เออ เป็นอะไรที่ไหนไปตู้เนี่ย
สู้ได้
อันน่ะ
แล้วแมปแล้วแมปสุดท้ายอะไรวะเนี่ย Omega Sector map บ้าอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ แล้วใครเป็นคนเสนอ
อาร์ติสอยู่ไหน
Cap Station วะ